Z T V.
สมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ร่วมกับสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทย จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับสื่อมวลชน ในหัวข้อทิศทางอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย โดยมองตลาดยานยนต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีแนวโน้มการเติบโตใกล้เคียงกับปีที่แล้ว โดยอาจจะดีขึ้นหากได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐอย่างต่อเนื่อง สมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยได้เสนอมาตรการต่อภาครัฐให้ออกมาตรการกระตุ้นยอดขายในประเทศระยะสั้น และมาตรการกระตุ้นยอดขายและส่งออกในระยะกลางและยาว
สมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย คาดการณ์การผลิต การจำหน่ายและการส่งออกรถยนต์ของประเทศไทยในปีนี้ในปริมาณที่ใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา โดย มีการคาดการณ์ การผลิตโดยรวมของรถยนต์อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านคัน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนของจักรยานยนต์คาดการณ์การผลิตของปีนี้อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ล้านคัน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
สมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย สมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทย คาดหวังว่าด้วยมาตรการต่างๆของภาครัฐ จะสามารถกระตุ้นตลาดรถยนต์และรถจักรยานยนต์ปีนี้ และปีต่อๆไปให้ฟื้นตัวไปสู่ระดับปกติและดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ